บิสทูเยนนะครับปฏิเสธช่วยเวียดนามบู๊สโมสรหญิงชิงแชมป์โลก ชี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะครับ ซึ่งด้านคอมเมนต์ชาวเวียดนามเนี่ยก็แห่ถล่มเต็มโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ก็บิสทูเยนนะครับที่เพิ่งหายเจ็บนะครับ แต่ก็สามารถเล่นวอลเลย์บอลลีกนะครับตบแหลกครับจนเป็นเบอร์หนึ่งตบสูงสุดในลีกเวียดนามนะครับ ก็ปฏิเสธช่วยเวียดนามบู๊สโมสรหญิงแชมป์โลกนะครับ ชี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะครับ ก็วันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ ก็หลังจากที่เหงียนทีบิกทูเยนเนี่ยนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ที่แฟนลูกยางชาวไทยเรียกว่าตู้เย็นนะครับ โชว์ฟอร์มดุพาหนิงบิงโดเวโก้นะครับผ่านเข้าสู่วอลเลย์บอลลีกเวียดนามรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับครองเบอร์1นะครับทำแต้มสูงสุดในลีก โดยทำแต้มไป 102 คะแนนนะครับ ก็ล่าสุดนะครับสื่อเวียดนามรายงานว่าทีมชาติเวียดนามได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกปี 2023 นะครับ โดยจะมีการจัดตั้งทีม Sport Center 1 นะครับ แล้วก็เรียกนักกีฬาเพิ่มเติมจำนวนหนึ่ง รวมทั้งเหงียนทีบิกทูเยนนะครับ แต่นักกีฬานะครับก็ยังคงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมทีมนะครับ ซึ่งตัวแทนของนิงบิงโดเวโกสโมสรต้นสังกัดเนี่ยครับให้เหตุผลว่าเหงียนทีบิกทูเยนเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาด้านสภาพจิตใจนะครับ แล้วก็ถูกกดดันจากความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่ขัดแย้งกันเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เธอจึงไม่ขอเข้าร่วมการคัดเลือกนะครับ ซึ่งสำหรับวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ จะจัดขึ้นที่ฉางชา สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคมนะครับ ซึ่งสปอร์ตเซ็นเตอร์1เนี่ยอยู่ในกลุ่ม B นะครับ ร่วมสายกับเดนทิลนะครับ ทีมจากบราซิล แล้วก็วากิฟแบงค์จากตุรกี โดยจะแข่งพบกันหมดนะครับ แล้วก็เอาที่ 1 กับ 2 เข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามดูครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อบิสทูเยนในครั้งนี้นะครับ ฉันเดาว่ามันเป็นปัญหาทางเพศ เพราะว่าหล่อเกินไป ซึ่งท่านตอบมานะครับก็มาตอบกลับว่า แน่นอนไม่กล้าร่วมทีม กลัวว่าถ้าใครดึงกางเกงออกมาเนี่ยกลัวทุกอย่างจะเปิดเผย ซึ่งท่านตอบมานะครับ ก็มากล่าวว่าเหตุผลมันชัดเจนมาก โดยที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าการตรวจสอบนั้นง่ายมากแต่ไม่ทำและบิสทูเยนเล่นได้เฉพาะกับทีมที่อ่อนแอระดับท้องถิ่นเท่านั้น โดยที่ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าชัดเจนเลยพี่สาวของเราไม่ต้องปกปิดอีกต่อไป เพราะมันจะเปิดเผยทุกอย่าง เธอจึงกล้าแข่งในประเทศเท่านั้น ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าเงียนอูเยนเธอสมควรได้รับเลือกผลงานค่อนข้างดี ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า สนับสนุนการตัดสินใจนี้ โดยที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวต่อไปว่าหมดความชื่นชอบในตัวเธอไปนานแล้ว โดยที่ท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่าผู้ชายมาลงแข่งกับผู้หญิง มันไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้ว โดยที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าออกไปโลกกว้างเขาทำการทดสอบฮอร์โมนเพื่อเปิดเผยทุกสิ่ง หลังจากความบอบช้ำทางจิตใจ ตอนนี้มีความรุนแรงทางไซเบอร์เกิดขึ้นอีก โดยที่ท่านต่อมานะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าทำไมเราไม่ตรวจฮอร์โมนให้นักกีฬาชายของเราล่ะที่เอาเปรียบสโมสรอื่นรายนี้ โดยที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าถ้าไปเล่นก็โดนประณามและขอให้ตรวจสอบเพศแต่ถ้าไม่เข้าร่วมก็โดนด่าเช่นกันคุณเลือกแบบไหน โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปว่าฉันนึกถึงสถานการณ์เช่นนี้อยู่ตอนแรกคิดว่าจะมีอาการบาดเจ็บแต่ไม่ตอนนี้เธอมีข้ออ้างใหม่แรงกดดันทางจิตวิทยา ซึ่งมีคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับว่าตอนนี้มีแรงกดดันทางจิตใจจากสังคมออนไลน์ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวเสริมว่าตอนแรกไม่ได้ร่วมทีมเพราะการบาดเจ็บตอนนี้โทษคนดู โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าทำไมคุณถึงเป็นขนาดนี้เก่งมากแต่ไม่อยากร่วมทีม โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าสาวคนนี้ขี้อายมากจนทุกครั้งที่ถูกคัดเลือกก็ปฏิเสธเพราะว่ากลัวโดนตรวจเพศซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าน่าเบื่อคนที่อยากติดแต่ไม่ติด โดยที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ควรจะตัดชื่อของคุณออกและไม่ต้องเรียกมาอีก โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวเสริมว่าไม่อยากดูวอลเลย์บอลแล้วมันน่าเบื่อ คอมเมนต์ต่อไปครับมีคำถามเดียวในตอนนี้ทำไมก่อนหน้านี้ถึงใช้ข้ออ้างว่ามีอาการบาดเจ็บแต่สามารถเล่นรายการระดับหมู่บ้านได้ ซึ่งท่านต่อมาครับมาตอบกลับว่ากลัวไปเมืองนอกแล้วโดนจับได้เหมือนแมงกะแนงของอินโดนีเซีย โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวเสริมว่าตัวตลกของลีกเวียดนามต่อไปครับทำไมไม่อยู่บนบัลลังก์สำรองล่ะ โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าโอ้ยไม่ใช่ข้ออ้างบาดเจ็บอีกต่อไป เปลี่ยนมาเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางไซเบอร์ ต่อไปครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเรื่องไร้สาระ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าฉันชอบ BT นะแต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถปกป้องเขาได้พูดตามตรงฉันเริ่มสูญเสียความเห็นอกเห็นใจเขาแล้ว โดยท่านนี้นะครับมากล่าวว่าน่าเสียดายที่ทัวร์นาเมนต์ในประเทศเหลืออีก3นัดไม่เช่นนั้นเธอจะได้รับบาดเจ็บอีกครั้งฉันรู้สึกเสียใจกับเธอที่พยายามโกหกอาการบาดเจ็บของเธอ ต่อไปครับดราม่าของบิสทูเยนเป็นมากกว่าวงการบันเทิง โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ายังมีคนที่ปกป้องทูเยนอยู่ไหม โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวเสริมอีกว่าบิสทูเยนทำไมเขาไม่เผชิญหน้ากับความจริงแต่กลับซ่อนไว้คิดว่าจะรอดจากความลับได้ใช่ไหมแล้วมันจะทำลายอาชีพการงานและความก้าวหน้าในอนาคตของเขา โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าบิสทูเยนควรเปิดเผยตัวตนแก่สาธารณะ คอมเมนต์ต่อไปครับครั้งนี้ไม่ใช่เพราะการบาดเจ็บแต่เป็นเพราะบาดแผลทางจิตใจ ซึ่งท่านต่อมาครับมาตอบกลับว่าในตอนแรกได้ยินว่า BT หายจากการบาดเจ็บแล้วจึงดีใจมากที่ได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้แต่ไม่มีใครพูดถึงสาเหตุของการบาดเจ็บทางจิตใจมาก่อนเลยมันขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าฉันไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ไปชี้แจงสักครั้งต่อแฟนวอลเลย์บอลเรื่องเพศเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีทางโซเชียล คอมเมนต์ต่อไปครับข่าวจริงใช่ไหมถ้าใช่คงน่าเสียดาย ต่อไปครับแนะนำให้ปลดนายเกียรติออกจากตำแหน่งโค้ชของเขาไม่สมควรเลือกคนที่ไร้เหตุผลขนาดนั้น ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าตลกมากคราวหน้าจะมีเหตุผลอะไรคะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า BT ก็จะอยู่บ้าน และรักษาตัวทางจิตใจของคุณต่อไปฉันว่าคุณจะกลับมาเร็วนี้ในปีหน้า โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไม่มีอะไรต้องเครียดความจริงก็คือความจริง คอมเมนต์ต่อไปครับเหตุใดจึงปฏิเสธและบอกว่าตัวเองมีปัญหาทางจิตใจ นี่เป็นการทำลายความคิดของแฟนวอลเลย์บอล ปล่อยให้นานาชาติตรวจสอบถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่มีใครพูดอะไรหลังจากนั้นหรอก โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าเฟืองทุยเป็นผู้เล่นที่แกร่งมากเช่นกัน สมควรถูกเรียกตัวประสบการณ์ในสโมสรก็มีมากมาย ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ากลัวการตรวจสอบนี่แหละถ้าไม่ใช่แล้วจะปฏิเสธทำไมไม่เข้าใจ คอมเมนต์ต่อไปครับมีความสามารถแต่ไม่มีหัวใจให้ประเทศชาติก็สูญเปล่าเช่นกัน โดยที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเฮ้บิสทูเยนมีความมั่นใจน้อยอย่าพลาดโอกาสที่จะยืนยันตัวของตัวเอง ต่อไปครับสงสารบีทีและทีมชาติเวียดนาม โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าสนับสนุนการตัดสินใจทั้งหมดของบิสทูเยนมาเลยสาวน้อยเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งมีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าเป็นเรื่องปกติที่จะปฏิเสธที่จะเข้าร่วมนักกีฬา ถูกนักรบคีย์บอร์ดสาปแช่งอย่างไร้ปราณีซึ่งคนนี้นะครับมาตอบกลับว่าฉันเห็นว่ามีคำพูดหยาบคายและดูหมิ่นมากมายรอบตัวบิดทูเยนแต่ไม่มีใครพูดเพื่อปกป้องเธอคุณต้องการอะไรจากเธอตอนนี้เธอเป็นคนเช่นกัน เธอตัดสินใจชีวิตของเธอเองทำไมความเห็นแก่ตัวของบางคนถึงทำร้ายเธออย่างมาก ซึ่งท่านนี้ครับมาตอบกลับว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่กล้าติดทีมชาติไปแข่งระดับนานาชาติอีกหลังจากซีเกมครั้งที่31จิตวิญญาณแห่งเชื้อชาติและสีของธงชาติที่เป็นตัวแทนของประเทศอยู่ไหนมีอะไรผิดปกติที่นี่ทำไมคุณไม่ชี้แจงสักครั้งและค่อยเล่นอย่างอิสระไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับทีมผู้บริหารเห็นแก่ตัวผู้เล่นแต่ละคนหลงตัวเองและมีจิตวิญญาณของชาติน้อยซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าหากไม่ต้องการเข้าร่วมเพียงเพราะว่าจิตใจของบิสทูเยนถือว่าอ่อนแอมากคอมเมนต์ต่อไปครับผู้ชายก็ต้องปฏิเสธที่จะเล่นกับผู้หญิงใช่ไหมสโมสรอาจจะไม่สามารถทดสอบเพศได้แต่ไปโลกภายนอกพวกเขาจะบังคับทดสอบเพศของเธอ คอมเมนต์ต่อไปครับมีเรื่องไม่สามารถพูดได้ฉันยังคงชอบเธออยู่หวังว่าเธอจะประสบความสำเร็จที่สโมสรของเธอในความเป็นจริงเมื่อเธอเข้าร่วมทีมจะแข็งแกร่งขึ้น โดยที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าทำไมไม่พิสูจน์ตัวเองที่ต้องตกเป็นประเด็นบิดเบือน โดยที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ายิ่งกระทบจิตใจของคุณมากเท่าไหร่แฟนบอลก็ยิ่งพูดคุยมากเท่านั้น ไปขจัดข้อสงสัยกันเถอะ BT ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าฉันอยากเห็นบิททูเยนพิสูจน์ตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ผมคิดว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลหรือองค์การกีฬาจำเป็นต้องชี้แจง 1. หากมีปัญหาเรื่องเพศจะต้องได้รับการพิจารณาและตัดสินอย่างยุติธรรม 2. หากไม่มีปัญหาเรื่องเพศจำเป็นต้องมีมาตรการอย่างเข้มงวดต่อบุคคลหรือทีมที่ปฏิเสธ ที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรแอบแฝงก็ร่วมทีมสิซ่อนทำไม เล่นดีต้องมีส่วนร่วมกับทีมชาติใช่หรือไม่ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า มีนักกีฬารุ่นเยาว์เล่นเก่งหลายคนทำไมไม่รับไปติดทีมชาติล่ะเผื่อคราวหน้าจะได้มีรุ่นต่อไปสานต่อ คอมเมนต์ต่อไปครับยอมรับไม่ได้มีคนที่มีอคติและความรู้สึกแย่ๆที่ทำให้บิสทูเยนต่ำต้อยและอับอาย แต่โค้ชและคณะกรรมการจัดการก็ยังไม่มีวิธีแก้ปัญหาในความคิดของฉันบิสทูเยนจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลหรือขอการตรวจสอบโดยการมีส่วนร่วมของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเพื่อระบุเพศที่ถูกต้องของบิสทูเยนคอมเมนต์ต่อไปครับโปรดเห็นใจเธอด้วยเข้าทีมไปแข่งทีมอื่นก็จะเรียกร้องให้เช็คเพศไม่ว่าจะยังไงมันก็กดดันสำหรับเธออยู่ดี ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าบิสทูเยนโปรดอยู่บ้านรักษาตัวเองเถิดแต่ไปอันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยที่ชาวเวียดนามท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่าเสียดายไม่ได้ดู BT แข่ง ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามในครั้งนี้นะครับก็ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อบิสทูเยนนะครับสามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับ